สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลแอนนะคะ เราอยู่กันที่เพชรยนต์สาขาที่ 3 ค่ะ สุวินทวงศ์46 นะคะ วันนี้มีรถสายสไตล์ผู้บริหารนะคะ เป็น Toyota Camry คันนี้ 2.0G ค่ะ ปี 2021 นะคะ คันนี้ราคาตั้งขาย 729,000 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะเนี่ยใครหาสเปคนี้อยู่เข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม 086-344-0045 แจ้งติดต่อเซลแอนมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สีขาวมุกรอบคันเลยค่ะพี่ๆขาเนี่ยเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้เรียบร้อย มาพร้อมโลโก้ตัวรถสีโครเมียมสวยๆเลยค่ะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ครบคันเลยนะคะ และกระจังด้านหน้าได้เป็นสีน้ำตาลนะคะออกเทาๆนะพี่ๆขาสวยงามมากเลย คันนี้สีขาวมุกนะคะ เหลี่ยมด้านข้างนะไม่มีริ้วรอยรอยบุบลักยิ้มใดๆเลยค่ะ สวยครบรอบคันเลยนะคะล้อนะคะได้เป็นล้อแม็กนะคะคันนี้นะ ล้อแม็กสีโครเมียมสวยๆเลยค่ะ เดี๋ยวดูปียางให้พี่นิดหนึ่งนะคะคันนี้ยางรถนะคะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวขอดูนิดหนึ่ง คันนี้ นะคะตอนนี้ ยังไม่เห็นปียางเลยนะคะ นี่นะคะอ่ะคันนี้ค่ะพี่ๆขาปี 2021 นะคะติดมากับตัวรถเลยค่ะพี่ขานะคะยางปี 2020อ๋อนี่เจอแล้ว นะปี 2023 เนี่ยสำหรับยางรถคันนี้นะปี 2023 เลยค่ะ สีขาวมุกสวยๆเลยนี่ ให้พี่ๆดูนะคะความมุกนะของคันนี้สวยงามขนาดนี้เลยหูกระจกมองข้างนะปรับไฟฟ้ามาพร้อมโคมไฟเลี้ยวในตัวให้เรียบร้อยเลยค่ะนะคะคันนี้ยิ่งกลางคืนยิ่งสวยมากเลยคิ้วกันศาสตร์มีมาให้ครบรอบด้านด้านมือเปิดเนี่ยเป็นสี มือจับเป็นสีโครเมียม ด้านในนะคะพี่ขาเบาะหนังตึงๆปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะคะสวยงามมากๆเลยด้านในเนี่ยค่อนข้างกว้างนะคะสะอาดสะอ้านเลยค่ะนะคะหน้าจอด้านกลางมีมาให้คอนโซลสวยสะอาดสะอ้านพร้อมใช้นะคะแล้วก็มีไฟ ambient light ให้ด้วยค่ะนะสวยรอบคันเลยนะ เดี๋ยวมาดูโครงสร้างนะคะตัวน็อตต่างๆเนี่ยสวยเดิมนะคะทุกจุดอยู่ครบเลยนะคะ แผงประตูต่างๆก็อยู่ในสภาพที่สวยงามพร้อมใช้สุดๆเลยค่ะนะคะไฟนะส่องสว่างมีให้ทุกจุดทุกดวงเลยนะคะที่วางแก้วมีให้ลำโพงมีมาให้นะคะสำหรับคันนี้นะ ตรงคอนโซลนะคะตรงนี้นะจะเป็นตกแต่งด้วยสีดำ นะคะมีคริสตัลด้านในด้วยนะคะด้านมือเปิดเป็นสีโครเมียมค่ะนะคะสวยมากๆเลยฟิล์ม 3M ด้วยนะสำหรับคันนี้ อ่ะ เสา B นะคะดูโครงสร้างหลักเสา B เลยน็อตสวยเป๊ะทุกจุดเลยค่ะนะคะ แผ่นเพจจดตรงปีตรงรุ่นค่ะ 2021 นะคะรับรองว่าพี่ๆได้รถไปใช้งานกันได้อย่าง สบายใจแน่นอนเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะคะเรามีรับประกันให้ด้วยค่ะพี่ๆขาถ้าเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกลับสียินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนด้านในเบาะหนังตึงๆนะคะหัวเบาะหัวหมอนอยู่ครบทุกจุดค่ะไม่มีชำรุดสูญหายเลยนะคะด้านหลังแอร์แยกมาให้เรียบร้อยนะคะมาพร้อมที่ชาร์จแบตให้2จุดเลยค่ะด้านล่างนะมีไฟส่องสว่างให้ด้วยพี่ๆเห็นไหม นะคะตัวน็อตนะคะ ตัวน็อตต่างๆเนี่ยดูได้เลย น็อตเดิมๆนะคะ อ่ะตรงนี้นะ เป็นม่านนะคะม่านเป็นแบบแมนนวลนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะลำโพงวางแก้วมีให้นะไฟส่องสว่างมีครบเลยค่ะนะคะแล้วก็ซีลยางขอบร่องน้ำต่างๆเนี่ยนะคะอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์นะคะเม็ดอาร์ตล็อกเด็กต่างๆมีมาให้ใช้แบบครบครันเลยนะสวยงามมากๆค่ะพี่ๆขาสีขาวมุกด้วย สีขาวมุกสวยๆเลยค่ะโอ้โหคันนี้ยิ่งตอนกลางคืนยิ่งสวยมากด้านท้ายกล้องถอยมาพร้อมเซ็นเซอร์ให้4จุดไฟด้านท้ายไม่มีโคมเหลืองแตกลายเลยค่ะสวยงามมากๆมาพร้อมกับโลโก้ตัวรถและก็โลโก้ 2.0G ด้านท้ายมีมาให้แบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆ เปิดให้พี่ดูด้านในนิดหนึ่ง อ่ะ ด้านในนะคะห้องสัมภาระค่อนข้างกว้างเลยค่ะกระเป๋าสัมภาระใส่ได้เลย 3-4 ใบนะคะพี่ๆขานะคะลึกเพราะว่าเขาค่อนข้างลึกไปถึงด้านหลังตรงนู้นเลยนะคะอ่ะ อุปกรณ์นะคะต่างๆนะคะแม่แรงประแจต่างๆนะคะล้ออะไหล่อยู่ครบทุกจุดเลย นะคะค่อนข้างที่จะครบเลยค่ะสำหรับคันนี้สวยเป๊ะมากๆนะคะอ่ะมาดูฝั่งทางด้านขวา ของตัวรถ นะคะด้านขวาไม่มีริ้วรอยไม่มีรอยบุบลักยิ้มใดๆ นะคะ อ่ะด้านใน นะคะสวยๆเลยค่ะม่านใช้งานได้ทุกจุดเลยนะคะ นี่ นะคะ สวยมากๆเลยพี่คะใครหา Camry ในราคา 729,000 นะคะมาดูคันนี้ได้เลยนะรับรองว่าไม่ผิดหวังขับนิ่มขับดีนะคะ ขับนุ่มเลยนะพี่จ๋ากุญแจได้เป็น Smart Entry ตรงกระจกเนี่ยได้ Blind Spot มาด้วยสำหรับมุมอับนะคะ อ่ะด้านใน ด้านในประตูเปิดได้ค่อนข้างกว้างเลยนะสำหรับคันนี้นะคะประตูเปิดได้กว้างๆแบบนี้เลยค่ะนะคอนโซลต่างๆนะคะก็ สวยสะอาดสะอ้านสมบูรณ์กระจกด้านในตัดแสงได้ด้วยใบปัดน้ำฝนอัตโนมัติมีมาให้พวงมาลัย multifunction แอร์แบ็ก7ใบค่ะปุ่ม Engine Start นะคะเดี๋ยวให้พี่ดู เลขไมล์ 117,000 กิโลเท่านั้น นะคะเกียร์ออโต้ อ๋ออันนี้หัวเกียร์อยู่ในระหว่างที่ เก็บงานนะคะเพราะว่าเป็นส่วนที่โดนมือเยอะที่สุดเนาะนะคะแล้วก็ wireless charger นะคะ มีมาให้ เบาะหนังตึงเปี้ยะ นะคะปรับไฟฟ้าได้ด้วยใครชอบถูกใจสเปคนี้นะคะเข้ามาดูรถตัวจริงก่อนได้เลยค่ะพี่ขา นะคะ สวยงามครบครันสุดๆเลยนะคะ คันนี้เดี๋ยวย้ำกันอีกหนึ่งรอบนะคะว่าคันนี้เป็น Toyota Camry นะคะ 2.0G ปี 2021 นะคะคันนี้เลขไมล์ 117,000 กิโลเท่านั้นราคาตั้งขายคันนี้ 729,000 บาท ใครชอบถูกใจหาสเปคนี้นะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย 0863440045 แจ้งติดต่อเซลล์แอนมาได้เลยนะคะพร้อมอัตราดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.39 นะคะใครชอบถูกใจนะสอบถามมาได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ